ส้มแมววัดสีส้มเข้ม เจ้าของดวงตาอันสงบ มักปรากฏตัวแปลกประหลาดทุกเที่ยงคืน มันย่องไปตามมุมมืดรอบโบสถ์เก่าแก่ เหมือนกำลังเพ่งสมาธิสังเกตการบางสิ่งมานับปี คืนหนึ่ง ขณะที่ความเงียบเข้าครอบงำ เสียงเลื่อยไม้ดังแหวกอากาศ โจรสองคนย่องเข้ามา หมายเอาทรัพย์สินโบราณ ส้มไม่แสดงอาการหวาดกลัว มันกลับยืนเผชิญหน้าอย่างองอาจ ก่อนจะเปล่งประกายแสงสีทองอำพันอันเจิดจ้า พร้อมเสียงคำราม ดุจพยัคฆ์ที่ก้องสถานไปทั่วบริเวณ โจรทั้งสองตกตะลึงสุดขีด พากันวิ่งหนีเตลิดหายไปในความมืด เผยให้เห็นร่างโปร่งแสงของส้มที่กำลังเรืองรอง ส้มมิใช่แมวธรรมดา แต่คือวิญญาณผู้พิทักษ์วัดโบราณที่สืบทอดหน้าที่จากอดีตการนับร้อยปี คอยปกป้องสมบัติศักดิ์สิทธิ์จากผู้ไม่ประสงค์ดีอยู่เสมอ